ค่ะวันนี้ขอมาแนะนำงานเสื้อลูกไม้นะคะ สิบ สีแล้วก็ สิบ แบบนะคะที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ที่เป็นแบบ favorite นะคะ ที่ดารู้สึกว่าดาชอบนะคะ เป็นพิเศษเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถบอกดาได้นะ เดี๋ยวเราจะบอกเป็นลายเสื้อนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นงานที่ดาชอบนะคะ สิบ แบบ สิบ สีนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานที่ดาชอบมากเหมือนกันนะ เป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นลายดอกรวมที่เป็นดอกแหลมนะคะ คือตัวเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นลายดอกไม้ที่เป็นดอกแหลมเนี่ยรวมกันนะคะ ทั้งหมดนะคะ ประมาณ ห้าหก ดอกเลยนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นงานคอวีกระดุมด้านหน้า แล้วก็เป็นแขนตุ๊กตาด้วยนะคะสำหรับสีนี้นะคะดาเลือกมาเป็นสีม่วงนะ จริงๆเขาก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น สีชมพูนะคะ สีฟ้าส้มอิฐนะคะ ซึ่งดาขอเลือกเป็นสีม่วงค่ะ ที่ดาถูกใจมากๆนะคะ เพราะว่าสีม่วงสีนี้เนี่ยใส่แล้วขับผิวแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ งานถัดไปนะคะ ตัวที่สองนะคะ จริงๆเป็นงานที่ลูกค้าเคยเห็นมาอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเป็นสีชมพูโทนใหม่ที่แบรนด์ Pink Boutique ออกมานะคะ เป็นสีชมพูลายพิกุลนะคะ เป็นงานผ่าหน้านะคะ แล้วก็จะมีแต่งเกสรตรงรอบคอด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยทรงเสื้อจะใส่น่ารักมากนะคะ เป็นทรงที่ใส่ผ่าหน้าแล้วก็เป็นงานที่ลายดอกเล็กๆแบบนี้นะคะลายพิกุลนะคะ สีชมพูสีใหม่ล่าสุดค่ะ นอกจากสีชมพูแล้วนะคะ ลายพิกุลก็มีสีครีมนะคะ ออกมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีมงาช้างนะคะ ลายพิกุลรุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะ ดาลืมบอกราคานะตัวนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งสีชมพูแล้วก็สีครีมงาช้างค่ะ งานถัดไปนะคะจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สีแดงเลือดหมูคนละลายนะ แต่ว่า pattern เดียวกันนะคะ ลายเขาจะเป็นแบบลายดอกไม้ลายใหม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นลายดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะสำหรับสีแดงเลือดหมูนะคะ รุ่นนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เออ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีถัดไปค่ะ สีถัดไปเนี่ยจะเป็นลายดอกไม้นานาพันธุ์เหมือนกัน แต่ว่าเขามี detail คอลูกไม้นะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ซึ่งพอพับลงมาอย่างนี้เพื่อให้แบบเป็นแบบ detail ที่ใส่ออกมาแบบน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้คือสีชมพูกะปินะคะ สีชมพูกะปิค่ะ รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะรุ่นที่ดาขึ้นมาทั้งหมดตอนนี้มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวนี้ดาชื่นชอบมากเพราะว่าสีเขามีความแบบละมุนมากๆค่ะ มันเป็นแบบว่าสีโทนแบบใส่ง่ายเนาะ จะเป็นแบบเอาครีมๆนะคะ ลายทางแบบนี้เลย ลายเขาจะเป็นแบบลายเล็กๆลายทาง แขนจะเป็นทรงแขนตุ๊กตาค่ะ แล้วก็คอกลมติดแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ ที่ชอบมากๆนะคะ อีกสีหนึ่งเลยนะ ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะสำหรับสีเขียวโทนนี้เนี่ยเพิ่งทำออกมานะคะ แล้วก็เป็นลายใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันค่ะ สีเขียวโทนนี้นะคะ เป็นสีเขียวเหมือนแบบคล้ายๆสีเขียวเอ่อหญ้าเนาะ เหมือนแบบสีเขียวแบบหญ้านะคะ หญ้าอ่อนๆแบบนี้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นงานแขนตุ๊กตาคอวีกระดุมด้านหน้านะคะ เขียวอีกโทนหนึ่งนะคะที่แนะนำให้รู้จักนะคะ ก็คือจะเป็นสีเขียวถ้าเกิดเป็นไทยโบราณเขาจะเรียกว่าสีเขียวดินนะคะ แต่ถ้าปัจจุบันนี้เราจะเรียกเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นคอถางแบบนี้เลยค่ะ ลายนี้เรียกว่าลายกล่องผีเสื้อนะคะ ลายนี้เรียกว่าลายกล่องผีเสื้อนะคะสำหรับตัวนี้นะชอบรุ่นนี้สามารถสั่งซื้อได้นะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตัวที่ดาใส่นะคะ แล้วก็ตัวที่ดาถือเนี่ยคือรุ่นเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าลายดอกเบญจมาศนะคะ มีชมพู มีฟ้าอมเทานะคะ มีชมพู มีฟ้าอมเทาค่ะ ตัวนี้เขาจะมีความเป็นเนื้อเงา แล้วก็เป็นงานผ่าหน้าเหมือนกัน หนึ่ พันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็น favorite ที่ดารวบรวมมานะคะ ก็คือสีคาราเมลนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือสีคาราเมลนะคะ จะเป็นแบบน้ำตาลอมเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วก็ลายนะคะ เรียกว่าลายดอกคอสมอส เป็นงานกระดุมด้านหน้าน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็แขนจะเป็นแขนกระบอกตรงแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เอ่อ รุ่นนี้เหลือแค่ไซส์ถึง สี่สิบหก เท่านั้นนะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ ก็ได้นะคะ เบอร์ที่โทรเข้ามานะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า นะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย หรือจะโทรสั่งซื้อก็ได้เหมือนกันนะคะ ดารับสายเองทุกสายเลยนะคะ สามารถปรึกษาได้ทั้งไซส์สีหรือว่า pattern นะคะ สามารถปรึกษาดาได้เลยนะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ สิบ แบบที่ดานำมาให้ดูวันนี้นะคะ